สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ใน ดับเบิลยู สองหนึ่งสาม นะฮะ เดี๋ยวเราไปชมครับว่าทำอะไรกันได้บ้างครับ สวัสดีครับ แล้วเราก็เข้ามาอยู่ใน ดับเบิลยู สองหนึ่งสาม ครับ คันนี้ได้ใส่ชุด top palette ชุดใหญ่เลยทีเดียวฮะเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น tweeter นะครับ แล้วก็คู่หน้าด้วย แต่ไฮไลท์ไม่ใช่ตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูครับ เพราะเราเห็นมาเยอะแล้วนะ ไฮไลท์อยู่ตรงหน้าจอเนี่ยครับ อุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับ เออผมได้สั่ง ผลิตขึ้นมานะครับสำหรับ พวงมาลัยขวา ฉะนั้นมันจะเป็นคันแรกจริงๆนะฮะ จะเรียกได้ว่าของโลกเลยว่าได้ครับ ก็ใช้เวลา การทำอุปกรณ์ชิ้นนี้นานพอสมควรเลยทีเดียวฮะ สามเดือนนะครับ เพื่อให้ซอฟต์แวร์สามารถใช้กับจอเดิมได้อย่างสมบูรณ์แบบ ทุกปุ่มของเบนซ์ด้วยครับ เพียงแต่ผมกดปุ่มนี้ฮะ เรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับ มันคือระบบ Android บนหน้าจอ Benz ดับเบิลยู สองหนึ่งสาม นะครับ ไม่พอครับ ท่านทราบไปแล้วครับ คันนี้ไม่มี aux นะครับ คันนี้ไม่มี aux นะฮะ เพียงแต่ผมกดตัวนี้ลงมาครับ ปึ๊บ โยกมา aux ขึ้นมาเลยครับ aux activate ขึ้นมาเลยครับ เห็นไหมฮะ ปุ่มขึ้นมาตรงนี้แหละหมุนได้เลยนะครับ ไม่พอ ไม่พอ ทางทีม engineer ของเรานะฮะ ยังสามารถคิดค้นตรงนี้ด้วยครับ ใช้ mouse pad เนี่ยฮะของเบนซ์เนี่ยฮะเข้ามาเลื่อนในนี้นะฮะท่านดูครับ เข้ามาเลื่อนบนหน้าจอได้เลยนะครับนี่ฮะ ถ้าผมกดสองนิ้วนะครับ ก็จะเป็นการเคลื่อนเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเนี่ยเห็นไหมฮะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลง แต่ผมใช้นิ้วเดียวก็จะเปรียบเสมือนเป็น cursor สะดวกสบายจริงๆครับ ใช้ของ Original Benz ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของภาพกันก่อนเลยครับ เรื่องของภาพนะครับ อันนี้ขอย้ำครับ เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นะ แอล วี ดี เอส ด้วยนะครับ หมายความว่าไง หมายความว่าจอของ ดับเบิลยู สองหนึ่งสาม ชัดสูงสุดเท่าไหร่ ส่งภาพมาขนาดนั้นครับ เดี๋ยวไปชมครับ ผมพูดความจริงหรือไม่ นี่ครับ โอเคครับ สุดๆกันไปเลยครับ อีกทีครับ อีกหนึ่งครั้ง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ นะฮะ เดี๋ยวผมจะกดให้ดูครับ ดังเบาอย่างนี้ได้เลยครับ หมุนได้เลย สะดวกจริงครับ สุดๆกันไปเลยครับท่านผู้ชมครับ ชัดชัดชัดจริงๆครับท่านผู้ชมครับ
내가 힘이 들 때 내게 다가온 그대 살며시 내게로 와 입 맞춰준 그때 마치 마법처럼 날 감싸준 정말 이런 기분 처음이야. 우와. 가끔씩은 그대도 좀 들까요? 그렇게 혼자 슬
โอเคครับ ไม่พอนะครับ ไม่พอนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันอื่นกันนะครับ ไปกันต่ออีกนะครับ ตรงนี้นะฮะ นอกจากดูไฟล์ภาพที่สวยสดงดงามไปแล้วนะครับ เราก็เช็คสเปคนิดนึงฮะ โอเคครับ ตัวนี้เป็นตัว แปด แกน Octa-Core ฮะ สำหรับรถยนต์ interface ตัวนี้คือแรงที่สุดเลยนะฮะสำหรับ interface ขอย้ำครับ ตัวนี้ครับ โอเค สเปคก็ได้นะครับ ภาพคุณภาพชัดสูงทีเดียวฮะตัวนี้ครับ เดี๋ยวเราไปลองฟัง เพลงออนไลน์ดูนะครับ Joox นี้ก็เป็นตัวโปรดทีเดียวฮะ ตัวนี้นะครับ ท่านจะเอาศิลปินไหนท่านก็พูดเอาครับ ซิล แค่นี้ครับ ซิลก็จะขึ้นมานะครับ ก็สามารถเลือกเพลงที่ท่านชอบได้เลยนะครับ ระหว่างที่ท่านฟัง Joox ไปที่ Google Map ได้เลยนะครับ
I
กดแค่ Navigation ครับ
I'm so in love with you. Whatever you want to do is alright with me. You make me feel so brand
เอ็ม Quartier ง่ายๆครับ สั่งเป็นภาษาไทยครับ
new. And I
ยี่สิบหกนาทีนะฮะ
wanna spend my whole life with you. Let me say it since, since we've been together.
มุ่งหน้าทางเหนือไปตามถนนรัชดาภิเษก
พูดเป็นภาษาไทยด้วยนะครับ
Is what I need.
โหลดแอปเพิ่มเราเรียกว่า Play Store นะครับ
Oh, let me be the one you come running to.
Facebook แค่นี้ครับ
'Cause I'll never be
ปิดแอปก็ไม่ยากครับ
untrue.
Remove all จบ โอเคครับ แล้วก็ไปกันต่อครับ เช่น You Tube ครับ ก็สามารถสั่งงานด้วยเสียงได้เช่นกันนะครับ The Voice Thailand
And I'll never criticize all you ever meant to my life.
เพลิดเพลินทุกการเดินทางจริงครับ
I don't wanna let you down, and I don't wanna lead you on. I don't wanna hold you back from where you might belong. You would never ask me why my heart is so disguised. I just can't live a lie anymore. I would rather hurt myself than to ever make you cry. There's nothing left to try. Though it's gonna hurt us both. There's no other way than to say goodbye.
ครับก็เดี๋ยวไปดูฟังก์ชันอื่นกันต่อนะครับ
โอ้โหเว้ย โอ้โหย
โอเคครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบโทรศัพท์สักครู่เดียวนะฮะ กรณีที่ท่านใช้ iPhone ไม่มีปัญหานะ ฮะสักครู่เดียว เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ CarPlay เข้าไปอยู่ใน ดับเบิลยู สองหนึ่งสาม นะครับ นี่คือเรื่องจริงนะครับ ที่เกิดขึ้นแล้ว
ฟังข้อความที่ยังไม่ได้อ่าน หรือเขียนข้อความใหม่
นี่ครับ นี่คือเรื่องจริงครับ ใช้เวลาอยู่นานพอสมควรนะ ก็เล่นได้หมดเลยนะฮะ ที่ Apple CarPlay App รองรับนะครับ โอเคครับ ก็อีกหนึ่งของเล่นนะครับ กดคาก็จะกลับไปสู่ในระบบของ Android ครับ เนี่ย โอเค เดี๋ยวผมจะกดอีกหนึ่งครั้งครับ
พื้นที่ไม่ว่าจะกรณีใดๆ
ดิจิตอลทีวีครับ ตัวนี้ใช้ของอาซูกะความเร็วสูงฮะ
เราจะพูดเฉพาะเส้นนี้นะ
เปลี่ยนช่องโดยใช้รีโมทนะครับ
เส้นนี้พื้นที่ตรงนี้ จะเห็นได้ว่าตรงนี้เป็นสหภาพพม่า
แค่นี้ครับ
คุณก็ทำได้ Happy Life yes
ตัวจริงหล่อกว่าในทีวีอีกเนาะ
แต่นิสัยจริงๆไม่ได้เท่เป๊ะแบบนั้น
โอเคครับและกดอีกหนึ่งครั้งก็จะสลับมาที่ Original ของ Benz แล้วผมก็โยกลงครับเพื่อปิด aux
เราพาลูกกลับอเมริกา
เรียบร้อยครับ ปิด aux ไปเรียบร้อยครับ โอเค กล้อง สามร้อยหกสิบ ของท่านก็ยังคงเหมือนเดิมทุกประการเลยนะครับ โอเคครับ แล้วท่านที่สนใจงานติดตั้งดีๆ ล้ำๆแบบนี้ฮะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์นี้นะครับ ศูนย์ แปด ห้า สี่ หนึ่ง เจ็ด สี่ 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 รับรองไม่ผิดหวังครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ